มือก็มีอาการชานอนไม่ค่อยหลับครับตื่นมากลางดึกประจำเป็นเบาหวานครับค่าน้ำตาลสูง ชื่อสุวัสด์ครับอายุห้าสิบแปดปี เมื่อก่อนนะครับผมเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง จนมีวันหนึ่งน่ะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะครับคือผมจะเป็นผื่นคันตามผิวหนังนะครับแล้วก็รู้สึกเลยครับว่าผิวเนี่ยจะแห้งมากครับแล้วกลางคืนนอนก็จะนอนไม่ค่อยหลับครับตื่นมากลางดึกประจำมือก็มีอาการชา แล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะปกติเราก็ออกกำลังกายประจำไม่รู้เกิดอะไรขึ้นลูกๆนะครับเขาก็บอกป๊าไปหาหมอเถอะตัดสินใจครับว่าไปหาหมอตรวจสุขภาพกันพอไปหาหมอคุณหมอนะครับวันนั้นจำได้ว่าโอ้โหคนเยอะมากกว่าจะได้ตรวจผลตรวจออกมานะครับเป็นเบาหวานครับค่าน้ำตาลสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเลยครับตอนนั้นเฮ้ยหมอเป็นไปได้เหรอผมผอมๆอย่างเงี้ยเป็นเบาหวานได้เหรอคุณหมอบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะว่าคนผอมจะไม่เป็นเบาหวาน มันอยู่ที่การดูแลสุขภาพของเราเองได้ยามาทาน ทานอยู่นะครับประมาณสองปีได้ครับก็ต้องทานยาไปเรื่อยๆนะครับว่าควบคุมน้ำตาล แต่บางทีบางช่วงนะผมก็ ทานแล้วก็มีผลต่อร่างกายนะครับพวกยาพวกนี้นะครับว่ารู้สึกว่าเอ่อน้ำตาลมันต่ำลงกว่าปกติก็เลยอยากจะหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาดูแลก็ได้ไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนนะครับก็เจอกับกลุ่มเพื่อนๆเฮฮากันใหญ่คุยแต่เรื่องงานกับเรื่องสุขภาพมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็แนะนำให้ผมครับตัวนี้เขาบอกว่าผมเป็นเบาหวานใช่ไหมตัวนี้นะครับเขาแนะนำให้ผมครับตัวนี้ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใบหม่อนเม็ดของอาราน่าเขามีอย.ซื้อมาทานดูวันละเม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารหลังจากที่ผมทานผมก็วัดค่าน้ำตาลดูอืมค่าน้ำตาลเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงทั้งๆที่ผมก็ดูแลตัวเองสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วยนะครับพอไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็เอ๊ะ ดูแลสุขภาพได้ดีมากเลยนะอืมค่าน้ำตาลลดลงมากเลยทำให้เอ่อเบาหวานไขมันของผมที่เป็นอยู่เนี่ยก็ลดลงไปด้วยแนะนำเลยครับถ้าไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลานเพื่อตัวเราเองและคนที่เรารัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใบหม่อนเม็ดของอาราน่าของเขาดีจริงๆครับ